นะคะเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยว่าเราจะอยากได้ปิดผมขาวแต่อยากได้สีสว่างนะเอาสองสีนี้นะคะมาใช้ด้วยกันทีเนี้ยต้องเพิ่มอีกสีหนึ่งนะคะที่เป็นสีสว่างก็คือสี A16 นั่นเองนะคะตอนนี้ Star ไม่มีกล่องแล้วก็ไม่มีตัวอย่างเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้เรากันนะคะว่าสีตัวเนี้ย มันเป็นสีแบบออกน้ำตาลอ่อนนะคะแล้วก็เหลือบหม่นด้วยสีตัวนี้จะเป็นสีออกหม่นออกเกรย์หรือว่าออกสีเทาแต่ว่าถ้าผมดำมาธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไม่ออกเป็นแบบนี้แต่ว่าสองสีนี้นะคะพอรวมกันมันจะออกเป็นประมาณน้ำตาลหม่นใช่ไหมคะทีนี้เราทำผมดำหรือว่าผมน้ำตาลเข้มเนี่ยจะใช้ 9% นะคะทั้งสองเลยผสมอย่างละครึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ตัว A16 นะคะ เอามา ผสมด้วยนะคะประมาณ1หลอดนะคะแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปครึ่งหลอดตัวนี้ครึ่งหลอดนะคะเขาก็จะได้ออกมาเป็นสีสว่างนะคะแล้วก็สามารถที่จะอำพรางผมขาวได้นะคะไม่ถึงกับว่าต้องปิดเลยซะทีเดียวนะแต่ว่าเรียกว่าอำพรางผมขาวได้ดีนั่นเองนะคะ ก็เป็นสีที่อยากจะเอามาแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากปิดผมขาวแต่ว่าอยากได้สีออกสว่างนะคะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีสว่างนะคะก็คือสี A17 แบบนี้นะคะก็จะเป็นสีสว่างนะคะเดี๋ยว Star Milit จะดูให้นะคะว่ามีสีอะไรบ้างที่ใช้ทดแทนกันได้ถ้าไม่มีสี A16 นะคะ สี A17 ก็จะเป็นสีบลอนด์นั่นเองนะคะแล้ว A16 ก็จะเป็นสีสว่างนะคะ A18 ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะแต่ว่ามันก็จะติดทองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสตาร์แนะนำสี A16 และ A17 นะคะในกรณีที่จะใช้ ทำสีแบบอำพรางผมขาวนะคะแล้วก็ ให้มันออกมาเป็นสีสว่างแล้วเวลาผมขาวขึ้นมาเราไม่ต้องย้อมหรือว่าโกรกผมบ่อยๆนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะตัวนี้นะคะ A46 นะคะน้ำตาลอ่อนธรรมชาตินะคะเหลือบหม่นแล้วตัวนี้นะคะเป็นสีแบบ light gray นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ อันเนี้ย ข้อดีหรือว่าคุณประโยชน์ของเขาตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการปิดผมขาวนิดหน่อยเพราะมันมีความเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะแล้วก็เหลือบหม่นเนี่ยตัวเหลือบหม่นเนี่ยจะช่วยลดส้มลดแดงทีนี้พอเราเพิ่มสีเทาไปนะคะตัว light gray ตัวนี้มันก็จะทำให้ไม่เป็นสีส้มและสีแดงเพิ่มเม็ดสีน้ำเงินเม็ดสีเทาเข้าไปในตัวนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ เราจะใช้2ตัวนี้เลยก็ได้นะคะสีมันก็จะไม่ได้สว่างมากแต่ถ้าเราใช้ A16 นะคะ กล่องสีเหลืองๆเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้เนาะ A16 เนี่ยจะช่วยทำให้ เม็ดสีจางลง แล้วก็ช่วยเปิดเกล็ดผมนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีสว่าง แล้วก็ใช้ไฮโดรเจนแบบ 12% แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็คือใช้ 9% แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวเอาสีอื่นๆมาให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะสตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครที่แบบอยากรู้เรื่องสีอื่น หรือว่าอยากให้สตาร์ทำคลิปวิดีโอสีอื่นนะคะ อันนี้วันนี้ก็มาทำคลิปของเบอริน่าแล้วกันเนาะ แล้วก็มีสีพวก FARGER พวกอะไรเงี้ย ก็มีหลายสีอยู่เดี๋ยววันหลังเนาะก็จะเอามา แนะนำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าสีชานมที่ปิดผมขาวอย่างนี้เนาะต้องทำยังไง เดี๋ยวสตาร์จะเอามาบอกในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้สตาร์นะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องสีชานมแล้วก็ปิดผมขาวนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็รอดูคลิปหน้านะคะ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเวลาสตาร์ลงคลิป คลิปหน้าจะเป็นคลิปชานมแบบปิดผมขาวนะคะ ว่ามันปิดได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ต้องผสมยังไงนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะเอาสีของ ตัวเบอริน่าด้วยแล้วก็ FARGER ด้วยนะคะ แล้วก็มีสียี่ห้ออื่นๆด้วยแหละ แต่ว่า คอยติดตามกันละกันเนาะคลิปหน้าว่าจะเอาสีอะไรมาพูดถึงกันบ้างเนาะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากเรียนทำสีผมนะคะลอง inbox เข้ามาถามกันได้ ส่วนใครที่ ยังไม่ได้ส่งชื่อแบบที่อยู่อะไรอย่างนี้สำหรับการรับรางวัลนะคะ ก็สามารถส่งไปได้ที่เพจนะคะ Facebook Starbeauty Brighton นะคะ Star ก็จะส่งของไปให้นะคะ เดี๋ยวจะไปแจ้งชื่อนะคะสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะ ในการที่ได้รับสีผมแล้วก็ทรีทเมนต์การทำสีผมนะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ